ระเหยเลย
<laughs> เป็นเพื่อนกันเลยหมามีกี่ตัวคะเนี่ย
หมามีตัวเดียวนี่แหละ
โอ้ มากันสามเลย สามอะไรเนาะเนี่ยฮะ
ไปเดินได้แล้ว เดิน เลิ้วละ
อื ม
อันนี้ทะลุออกไม่ได้ใช่ไหม
ชัดเจนเลย เดี๋ยวไปหาอะไรกิน อันนี้อาจจะเป็นตัวแม่
อืม
ตัวเขาไม่โตนะ ไม่ใช่
ก็ถ้าอยู่นี้ไปอาจจะโต
แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อะไรเนาะปล่อย
ก็ไม่ได้เลี้ยงก็มากินเศษอาหารแล้วก็ไป
อืม
ก็ถือว่ามาเห็นเราว่างแล้วก็ดู
ครับ
แกล้งถูก โชว์หน่อย ไม่อยากไปมั้งเนี่ย
อืม
มาแล้วพี่นิวแล้ว
ใช่ ดีขึ้นมาให้ดูเห็นเลย
วันครบสาม
แล้วนี้ไปไหนอ่ะ
อาจจะยังไม่มาปกติมันจะมาประมาณ เลย
แต่ก็ไม่ได้ซื้อหวยไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้ซื้อหวยอะไรละก็ถือว่า
อืม
มาเป็นเพื่อนกัน
<laughs> จะลองเสียงไหมครับงวดนี้
อยู่เป็นเพื่อนกัน
ไม่งวดนี้จะลองเสียงไหมครับกำนันครับ
เดี๋ยวดูโอกาสก่อนครับ
<laughs> ครับครับ คนนี้เวลาไปทำตะเคียนทำอะไรชอบถูก
เห็นเลขก็ขอให้รวยเต่าอาจจะมาให้โชค
<laughs>
พวกเราก็ได้
ครับ
ครับ
กำนันเลย กี่ปีเกษียณครับเนี่ย
นี่6 เดือนก็จะเกษียณแล้ว
<laughs> อ๋อ
ศึกษาอยู่ครับ
คันนี้เนาะที่ประจำเนี่ย เจ้า หมาของ กำนันนี่ตัวผู้
ตัวผู้
โอ้ก็ไม่ทำร้ายไม่อะไรกัน
ใหม่ๆเห่าพออยู่ชินเป็นเพื่อนกันไปแล้ว
อืม
ไปดมไปเล่นกัน
ครับครับ
แมวอีกแมวก็เข้าหา
อืม ครับครับโอเคครับ
ลูกชายก็ซ่อมแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอดียังไม่ได้ไปต่อทะเบียนค่ารถ ก็คันนี้